สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีขาลจะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2568 นี่ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับเดือนที่มีพลังงานของการเปลี่ยนแปลง พลังงานของความเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนอะไรนะ เปลี่ยนจากความเหนื่อยล้า ไปสู่การยืน อย่างมั่นคงยืนอย่างสง่างามนะครับปีขาลนะครับก็เหมือนเสือที่กรำศึกหนักมา11เดือนนะครับ เสือที่กำศึกหนักมา11เดือนนะครับถึงเวลาแล้วนะครับที่เดือนสุดท้ายของปีเนี่ยจะพร้อมไล่ล่าทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตเพื่อก้าวเข้าสู่สิ่งดีๆกว่าเดิมอีกในปีใหม่นะครับเดือนนี้สิ่งที่ปีขาลจะเจอมันไม่ธรรมดาแน่นอนครับเพราะเป็นเดือนที่เรื่องดีๆจะมาแบบรวดเร็ว และจะมีเรื่องที่ต้องมาทดสอบจิตใจคุณนะครับจะมาเป็นบทเรียนนะครับเพื่อปลุกพลังตัวตนของคุณขึ้นมาอีกครั้งนะครับเขาบอกว่าบางทีเนี่ยการใช้ชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ยนะครับก็ล้วนแล้วแต่แตกต่างกันออกไปถูกไหมครับบางทีเราใช้ชีวิตแบบไหนนะครับเราก็มักจะใช้ชีวิตแบบเดิมๆนะครับเราทำแบบไหนเราก็จะทำแบบเดิมๆนะครับจนลืมไปว่าแบบที่เราทำอยู่เป็นแบบที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จนะครับหลายคนอาจจะเจอปัญหาแบบนี้อยู่นะครับแต่เดือนนี้จะมีบททดสอบเข้ามานะครับซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยนะครับปรับตัวปรับใจกลับเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับที่แข็งแรงกว่าเดิมที่เฮงที่ปังมากกว่าเดิม นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเนื้อหาวันนี้ต้องเข้มข้นมากๆนะครับแต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงนะครับท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆรับพลังงานดีๆรับสิ่งดีๆจากทางผมนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไว้ช่วงต้นคลิปครับปีขาลเดือนธันวาคมนี้นะครับมีพลังของการปิดงาน ปิดบัญชีนะครับปิดสิ่งที่ค้างคาใจคุณนะครับชัดมากๆนะครับต้องบอกว่าเนื้อดวงเนี่ยชัดมากๆนะครับอะไรที่คุณคิดมานาน นานมากๆนะครับแต่ยังไม่กล้าลงมือทำนะครับเดือนนี้จะมีเหตุผลที่ให้คุณต้องลงมือทำสักทีนะครับผมยกตัวอย่างนะครับเช่นงานที่ต้องเคลียร์แบบด่วนเรื่องเอกสารที่ถูกเร่งนะครับรายการใช้จ่ายที่จะมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับญาติหรือคนในบ้านมาขอความช่วยเหลือนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องสำคัญด้วยนะครับทั้งหมดนี้ที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับ จะเกิดขึ้นกับคุณเพื่อนำพาคุณเข้าสู่ปีหน้าแบบไม่มี ภาระค้างคาอยู่ในใจหรือไม่มีสิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจนั่นเองนะครับแต่ในมุมมองผมมองว่าเป็นสิ่งที่ เด่นนะครับเด่นยังไงนะครับบางทีเรื่องบางเรื่องเนี่ยเข้ามากระตุกให้เราเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับ แต่ดวงคุณนะครับก็มีดวงที่จะมาหนุนให้คุณยิ้มได้นะครับนั่นคือเรื่องของโชคเรื่องของการตัดสินใจนะครับเสือเวลาตัดสินใจอะไรนะครับจะได้ผลเลยทันทีนะครับซึ่งผลลัพธ์จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะลึกให้ทีละด้านนะครับเราไปที่ด้านแรกกันก่อนนะครับคนที่ทำงานประจำครับ ดวงด้านการงานนะครับเดือนนี้คุณจะเป็น ตัวตั้งตัวตีนะครับของที่ทำงานแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับงานอะไรที่เคยแก้คนเดียวได้งานอะไรที่เคยทำคนเดียวได้คุณจะโดนไหว้วานนะครับทั้งที่ไม่อยู่เวร อันนี้ต้องบอกเลยนะครับเป็นเรื่องดีนะผมก็ยังมองว่าเรื่องดีนะครับข้อดีเขาก็จะทำให้คุณเนี่ยนะครับเป็นจุดเด่นขึ้นนะครับเป็นศูนย์รวมของทีมศูนย์รวมของฝ่ายนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นความสามารถของคุณนะครับงานที่คุณทำออกมาจะโดดเด่นนะครับมีโอกาสได้รับคำชื่นชมหรือได้ถือโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ที่ใหญ่กว่าเดิมในปีหน้านะครับสิ่งดีๆนะครับก็เข้ามาพร้อมกับสิ่งที่คุณต้องระวังนะครับโอกาสที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับในเดือนนี้ที่ผมอยากให้ระวังนั่นจะเป็นเรื่องของความกดดันนะครับกดดันจากเพื่อนร่วมงานนะครับที่มักจะชอบโยนงานให้กับคุณนะครับเปิดปากปฏิเสธทันทีเลยแต่ปฏิเสธแบบสุภาพ คุณก็เลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะเขาปฏิเสธแบบสวยแบบหล่อนะครับอันนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรครับ ผมแนะนำนะครับ แนะนำให้รับมาก่อนนะครับแต่การรับเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าไปแอบรับเนาะนะครับรับให้คนอื่นรู้ด้วยว่าคุณรับมาทำ นะครับถามว่า ทำแบบนี้ดีไปซะทุกครั้งไหมนะครับก็ต้องตอบเลยว่าไม่นะครับแต่แนวโน้มของดวงคุณนะครับก็คงไม่ได้เจอแบบนี้ในตลอดเนาะนะครับแนวโน้มดวงเรื่องของการงานนะครับถ้าคุณผ่านไปได้นะครับผ่านเรื่องราวแบบนี้ไปได้นะครับดวงคุณจะเด่นมากๆโดยเฉพาะในช่วงต้นปีนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าใจร้อนนะครับอย่าวู่วามนะครับในมุมมองผมก็ยังมองว่าดวงของท่านนะครับที่ทำงานประจำนะครับก็ยังมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับขอให้คุณผ่านเรื่องราวที่ผมเล่านี้นะครับไปให้ได้นะครับผ่านไปให้ดีนะครับแล้วจะมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะครับส่วนท่านไหนที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ เดือนนี้คุณจะเด่นเรื่องลูกค้าเก่านะครับลูกค้าเดิมจะกลับมานะครับบางเจ้าบางท่านนะครับลูกค้าที่หายไปนานๆนะครับจะกลับมาซื้ออีกครั้งครับรวมถึงคนที่เคยปฏิเสธงานคุณนะครับจะย้อนกลับมาขอคุยโปรเจกต์ใหม่ขอเริ่มใหม่นะครับ แต่สิ่งที่คุณต้องระวังก็มีเช่นเดียวกันนะครับจะเป็นเรื่องของต้นทุนนะครับต้นทุนของสินค้าที่คุณสั่งซื้อมาเนี่ยจะผันผวนมากๆนะครับราคาข้าวของจะแพงขึ้นนะครับเดือนนี้จะขึ้นแบบ ขึ้นเยอะนะครับค่อนข้างกระทบกำไรนะครับบางทีจู่ๆเนี่ยก็ขึ้นราคาแบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับคุณต้องบริหารต้นทุนให้ดีๆนะครับจะทำให้มีกำไรเพิ่มขึ้นในช่วงปลายเดือนนะครับลองมองหาสิ่งรอบข้างนะครับถ้าคู่ค้าหรือพันธมิตรอะไรคุณเนี่ยนะครับที่ขึ้นราคาแบบไม่เป็นธรรมขึ้นราคาแบบไม่ได้มีเหตุและผลมารองรับนะครับก็ลองหาคู่ค้าใหม่ๆไว้บ้างนะครับเพื่อป้องกันนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ค่อนข้าง เข้ามาค่อนข้างเด่นนะครับค่อนข้างเด่นนะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของข้อเสนอใหม่นะครับที่จะเข้ามาหาคุณแบบไม่ได้ทันตั้งตัวนะครับเช่นคนชวนไปเปิดสาขาเพิ่มชวนทำโปรเจกต์ร่วมนะครับชวนทำธุรกิจแนวออนไลน์นะครับเป็นโอกาสดีนะครับแต่ต้องคุยแบบละเอียดอย่ารีบเซ็นอย่ารีบตกลงนะครับโดยเฉพาะคนแปลกหน้าที่เข้ามาคุยเนี่ยนะครับขอให้ไตร่ตรองพิจารณานะครับหรือไปศึกษาหาความรู้ก่อนว่างานนั้นเนี่ยเป็นงานที่คุณถนัดหรือเปล่านะครับคุณลงไปคุณจะได้กำไรหรือคุณจะขาดทุนนะครับฝากไตร่ตรองพิจารณาดีๆด้วยนะครับ คนไหนนะครับที่ทำงานอิสระนะครับสายอิสระมาแล้วนะครับสายอิสระสายฟรีแลนซ์นะครับของคุณมาแล้วนะครับดวงคุณก็แรงไม่แพ้กันนะครับเดือนนี้จะมีงานวิ่งเข้ามานะครับงานจะวิ่งเข้ามาแบบปังๆนะครับหรือจะมีคนแนะนำงานแบบให้คุณฟรีๆนะครับจนคุณตกใจนะว่าโอ้โหโลกนี้ยังมีด้วยเหรอนี่คนที่จะมาช่วยหาลูกค้าฉันแบบฟรีๆนะครับเหมือนกับจักรวาลส่งงานมาให้คุณยังไงอย่างนั้นนะครับแต่ความที่คุณนะครับ จะต้องเขาเรียก ใช้คำว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนะครับเร็วๆเลยเนี่ยนะครับเนื่องจากดวงคุณเนี่ยโดดเด่นนะครับ คุณก็ดีไหมก็ดีนะครับแต่คุณจะโดนเร่งงานนะครับงานเข้ามาเยอะนะครับต่างคนที่มาจ้างคุณเนี่ยนะครับก็มั่นใจในฝีไม้ลายมือคุณมั่นใจในการตรงต่อเวลานะครับการส่งมอบงานที่ตรงต่อเวลานะครับทุกคนที่มาจ้างคุณก็จะเร่งคุณนะครับให้ทำให้เสร็จให้เร็วๆนะครับทำให้เสร็จก่อนเวลานะครับเพราะฉะนั้น ก่อนที่คุณจะตัดสินใจรับงานนะครับ ผมอยากให้ประเมินนะครับว่าเป็นงานที่คุณทำแล้ว คุณสามารถส่งงานได้ตามเวลาที่เขากำหนดมานะครับ ไม่งั้นคุณจะล้านะครับ ล้าไม่เท่าไหร่นะครับ คุณจะทำงานพลาด จะทำงานไม่ทันตามที่กำหนด SLA กันไว้ อันนี้ปัญหาใหญ่เลยนะครับ ช่วงปลายเดือนนะครับ มีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่ครับ จากงานด่วนนะครับ และก็มีโอกาสติดต่อลูกค้าต่างจังหวัดบางคนโชคดีถึงขั้นต่างประเทศเลยนะครับ ส่วนดวงด้านการเงินครับ เดือนนี้โดดเด่นมากๆในเรื่องของรายรับจะขยับขึ้นครับ เพราะว่างานเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมงานเพิ่มขึ้นนะครับ ลูกค้าเก่ากลับมาโปรเจกต์พิเศษเข้ามานะครับ แต่ก็มีภาพให้ผมมองเห็นนะครับ ชัดขึ้นเหมือนกันนะครับ จะเป็นภาพเกี่ยวกับการใช้จ่ายนะครับ รายจ่ายก้อนใหญ่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวนะครับ อาจต้องซ่อมบ้านซื้อของใหญ่หรือช่วยเหลือญาติ ใกล้ตัวนะครับ ปีขาลนะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับ มีโอกาสจะเจอเขาเรียกว่าเรื่องที่จำเป็นนะครับ ที่บังคับคุณที่แบบยังไงคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องควักเงินแบบจำใจจ่ายนะครับ แต่พอจ่ายไปแล้วนะครับ มีเหตุ ให้ได้เงินกลับมาภายหลังนะครับ ผมสรุปง่ายๆเลยนะครับ เดือนธันวาคมนี้นะครับ คุณจะต้องควักเงินนะครับ มาจ่ายค่าอะไรก็ไม่รู้ แบบที่คุณไม่ได้ยินยอมหรอกนะครับ แบบที่คุณก็แบบโอ้โห ทำไมฉันต้องจ่ายนะครับ ฉันไม่ได้ผิด มันไม่ใช่หน้าที่ฉันต้องมาจ่ายนะ คุณอาจจะคิดแบบนี้นะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับ เงินนี้ถ้าคุณมีเหตุต้องจ่ายแบบนี้นะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ เพราะคุณจะได้เงินที่จ่ายไปเนี่ยกลับมาหลายเท่าตัว เหมือนโชคจะหมุนเวียนกลับคืนมาแต่กลับมาหลายเด้ง ไม่ได้กลับมาเท่าเดิมนะครับ ช่วงกลางเดือนนะครับ จะมีเรื่อง โชคลาภนะครับ ที่จะเข้ามาหาคุณ แต่เข้ามาเร็วไปเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะได้โชคจะเป็นคนที่พร้อมจะรับโชคเท่านั้นนะครับ ยิ่งคนที่คิดอะไรแล้วทำทันที มีลุ้นจะได้เงินเพิ่มแบบไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจนะครับ แต่ไม่ใช่โชคจากการเสี่ยงดวงนะครับ จะเป็นโชคจากไหวพริบปฏิภาณมากกว่า เพราะฉะนั้นก็ดูดีๆนะครับ เตรียมพร้อมโชคจะมีให้สำหรับคนที่พร้อมรับเท่านั้นนะครับ ส่วนดวงด้านความรักครับ คนโสดครับ เดือนธันวาคมนี้ ปลายปีนี้ช่างเสน่ห์แรงเหลือเกินนะครับ เสน่ห์แรงแบบโอ้โห ไม่มีใครจะห้ามอดใจไหวนะครับ แรงไปก็ไม่ดีเขาบอกครับ แรงไปแล้วแรงไปในทิศทางที่ เขาเรียกว่าเป็นเจ้าเสน่ห์นะครับ พอเป็นคนเจ้าเสน่ห์เนี่ยนะครับ ก็จะมีคนที่เจตนาทั้งดีนะครับ และไม่ดีเข้ามานะครับ มีโอกาสได้รู้จักคนแบบมากหน้าหลายตานะครับ อาจจะมีคนที่อายุใกล้เคียง คนที่มีความมั่นคงนะครับ หรือคนที่มีภาระงาน สูงๆนะครับเหมือนกับคุณนะครับมีแนวโน้มสูงมากๆครับที่จะได้สานต่อแบบจริงจังนะครับโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนเนี่ยโดดเด่นมากๆเกี่ยวกับดวงด้านความรักนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับคนที่เข้ามามีทั้งดีและไม่ดีเพราะฉะนั้นก็ ค่อยๆดูใจนะครับค่อยๆคบหาดูใจกันไปนะครับเริ่มจาก 0 1 2 3 4 5 อย่าเริ่มที่100นะครับไม่งั้นอาจจะเจอคนที่ไม่จริงใจเข้ามาหลอกคุณเอาได้นะครับส่วนท่านไหนที่มีคู่นะครับช่วงนี้คู่ของคุณนะครับค่อนข้างอ่อนไหวนะครับอ่อนไหวง่ายมากอ่อนไหวกว่าปกตินะครับตัวคุณเองก็เหนื่อยงานนะครับส่วนเขาก็เหนื่อยใจนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องเทคแคร์ดูแลซึ่งกันและกันมากๆนะครับผมฝากระวังการใช้คำพูดคำจาโดยไม่ตั้งใจนะครับจะทำให้เขาน้อยใจนะครับแล้วเป็นจุดเริ่มต้นของการทะเลาะกันได้นะครับแต่เรื่องดีๆเนี่ยนะครับก็มีนะครับคู่ของคุณนะครับจะมีส่วนช่วยคุณในเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องงานบ้านนะครับแบบเกินคาดนะครับคุณอาจจะไม่ได้คาดหวังนะครับว่าคนในครอบครัวนะครับหรือว่าคู่รักของคุณเนี่ยนะครับจะช่วยให้คุณเคลียร์ปัญหาต่างๆนะครับจากเรื่องเครียดกลายเป็นเรื่องไม่เครียดนะครับจากเรื่องดีกลายเป็นเรื่องดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับแต่บอกเลยว่าคู่คุณจะเป็นคนที่ยืนหยัดยืนเคียงข้างคุณจนผ่านช่วงเวลาที่หนักๆมานะครับแล้วก็ผ่านปลายปีนี้ไปได้อย่างสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นใครที่มีคู่อยู่แล้วอย่าลืมดูแลคู่ของเราให้ดีนะครับและคุณจะมีความสุข ไปจนถึงปีหน้านะครับ ส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับผมอยากให้ระวังเรื่องออฟฟิศซินโดรมอาการปวดหลังนะครับนอนไม่หลับกระสับกระส่ายภูมิแพ้กำเริบนะครับส่วนปัญหาที่ เกิดบ่อยนะครับในผู้ชายปีขาลเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของอารมณ์นะครับหงุดหงิดง่ายนะครับเพราะว่าคุณ นอนน้อยพักผ่อนน้อยนะครับลองนอนเร็วขึ้นนะครับสัก2วันต่อสัปดาห์นะครับถ้าทำได้ทุกวันเนี่ยก็จะดีมากนะครับแล้วอาการที่คุณหงุดหงิดง่ายนะครับจะดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ เดือนนี้นะครับผม อยากจะบอกชาวปีขาลว่าอาจจะมีเหตุนะครับให้คุณต้องแก้ไขบ้านจัดการบ้านนะครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับอาจจะเป็นการขนย้ายการปรับ layout การจัดของใหม่ในบ้านนะครับการเคลียร์ของเก่าๆซ่อมหลังคาไฟฟ้าน้ำรั่วนะครับเป็นเดือนที่เหนื่อยหน่อยนะครับเหนื่อยหน่อยแต่ผลที่ดีเนี่ยจะตามมานะครับพอคุณจัดบ้านเสร็จชีวิตก็จะเบาขึ้นนะครับแล้วก็โชคเนี่ยจะเข้ามาแบบเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับเขาบอกว่าถ้าเราเคลียร์บ้านโล่งเคลียร์บ้านแบบได้เขาเรียกว่าเคลียร์บ้านได้สะอาดตานะครับบ้านหอมบ้านสะอาดบ้านโล่งมองแล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันครับทำให้เงินทองเนี่ยนะครับอยากจะวิ่งเข้ามาหาคุณนะครับหรือโชคลาภสิ่งดีๆต่างๆเนี่ยนะครับก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณนะครับสิ่งที่ผมเล่ามานะครับผมขอสรุปแบบสั้นๆนะครับว่าอะไรบ้าง ที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนปีขาลนะครับ หนึ่งนะครับระวังนะครับจะมีคนเข้ามา ขอความช่วยเหลือเรื่องเงินนะครับ2จะมีงานด่วนครับแบบเร่งมากๆนะครับบอกวันนี้จะเอาพรุ่งนี้เช้านะครับคุณไม่ทันตั้งตัวแน่นอนนะครับ3นะครับจะมีเรื่องทำให้คุณต้องเดินทางกระทันหันเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางไปต่างประเทศแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับแล้วก็4นะครับจะเจอคนเก่าๆกลับเข้ามาใกล้ชิดคุณอีกครั้งนะครับแล้วก็จะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะครับเรื่องทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับจะมีข่าวดีเล็กๆครับเกี่ยวกับงานก่อนปลายเดือนอาจจะเป็นข่าวดีเรื่องการขยับขยายนะครับปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับจะมีโชคลาภครับจากการขยับตัวนะครับจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับไม่ใช่โชคจากการเสี่ยงดวงผมบอกแค่นี้แต่จะเป็นโชคจากด้านอื่นๆนะครับ เสือนะครับปีขาลถ้าเปรียบก็เปรียบเสมือนเสือใช่ไหมครับเขาบอกว่าเสือเนี่ยไม่จำเป็นต้องคำรามตลอดเวลาใช่ไหมครับไม่จำเป็นต้องดุตลอดเวลา ถ้าคุณจะคำรามนะครับ ควรคำรามเมื่อถึงเวลาที่ใช่ เพราะเดือนนี้คือเวลาของคุณเพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณคำรามได้ครับชาวปีขาลนะครับปีขาลเขาบอกว่าเหนื่อยมาทั้งปีเลยนะครับเดือนนี้ถามว่ายังเหนื่อยไหมบอกเลยว่าเหนื่อยนะครับแต่คุ้มนะครับปีขาลปีนี้ถ้าใครไม่รู้สึกเหนื่อยนะครับไม่มีแน่นอนนะครับส่วนมากจะรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยมาทั้งปีเดือนสุดท้ายก็ยังเหนื่อยแต่แลกมาด้วยสิ่งที่คุณอิ่มเอมนะครับทั้งเงินแก้วแหวนเงินทองความสุขแฮปปี้เหนื่อยแต่คุ้มนะครับมีเรื่องให้รับผิดชอบแต่ทุกอย่างก็จะพาคุณไปสู่จุดมุ่งหมายสู่เป้าหมายได้มั่นคงกว่าปีที่ผ่านๆมานะครับปีหน้าก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีก จำไว้นะครับทุกท่านเสือที่เงียบคือเสือที่กำลังเตรียมพุ่งนะครับไม่ใช่เสือหลับนะครับและคุณกำลังจะพุ่งนะครับเข้าสู่ปีหน้าแบบสง่างามที่ไม่มีใครมาฉุดรั้งคุณไว้นะครับคุณจะสง่างามที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาด้วยสู้ต่อไปนะครับเพราะเส้นชัยอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิดครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปครับว่าปีขาล ดวงดีที่สุดนะครับปีขาลจะรวยปีสารจะเฮงเรื่องอะไรที่คุณอยากสำเร็จเรื่องดีๆก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับขอให้ทุกท่านนะครับที่รับชมผมมาจนถึงนาทีนี้ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขขอบพระคุณทุกคนทุกท่านครับเจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ